สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีน ช่วง 16 ถึง 30 กันยายน 2567 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีมีนค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ดาวตัวแทนความรักคือดาวศุกร์นะคะคือดาวศุกร์ มา ได้ตำแหน่ง นะคะสถิตภพมรณะบางท่านชาวโสดจะมีโอกาสเดินทางนะคะหรือบางท่านก็จะมีโอกาสได้เดินทางพบรักได้หรือได้รักทางไกลได้นะคะของชาวราศีมีนการงานการติดต่ออะไรใดๆงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลจะโดดเด่นงานออนไลน์ก็จะโดดเด่นเพราะดาวศุกร์ก็คือดาวตัวแทนการเงินด้วยนะคะแต่ทีนี้คลิปเนี้ยเป็นในเรื่องของความรักจะเจาะในเรื่องของความรักนะคะแต่ช่วงนี้ชาวมีนต้องระมัดระวังมากๆนะคะ ดาวราหูคือดาวเจ้าเรือนวินาศดาวอาทิตย์ คือดาวเจ้าเรือนอรินะคะช่วงจุดคาดเนี่ยต้องระมัดระวัง อะไรต่างๆนานาก็ต้องระมัดระวังมากๆด้วยนะคะ ในเรื่องของเอกสาร ในเรื่องของการ ผิดพลาดนะคะการเงินนะคะ ราหูค้นทรัพย์นะคะก็ระวังมิจฉาชีพด้วยแล้วก็ที่สำคัญระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายและก็อุบัติเหตุด้วยเช่นกันนะคะของ ชาวมีนนะคะชาวมีน ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าความรักของชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวมีนใครช่วงนี้ใครทำการค้าใครทำการขายใครต้องติดต่อเจรจาใครต้องทำงานต่างถิ่นแดนไกลใครต้องบุกเบิกอะไรใหม่ๆช่วงนี้จะเด่นนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะอันนั้นไปดูในคลิปของดวงทั่วไปได้นะคะคลิปดวงทั่วไปเนี่ย ชี้แจงให้แล้วทีนี้มาดูความรักของคุณ คู่รักครอบครัว ปัญหา นะคะระวังปัญหานิดนึงนะคะ ปัญหาการผิดใจกันปัญหาการไม่เข้าใจกันต่างๆนานา ปัญหาบริวาร มีปัญหาในเรื่องของบริวารได้นะคะยิ่งถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะหมายถึงบริวารลูกน้องนะคะ หรือบางท่านบริวารตรงนี้อาจจะเป็นใครก็ได้คนใกล้ตัวได้หมดทั้งนั้นค่ะนะคะเป็นคนใกล้ตัว หรือปัญหาตรงนี้กับญาติผู้ใหญ่ได้ไหมก็ได้นะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับคู่รักครอบครัวนะ หรืออาจจะมีเรื่องอะไรในครอบครัวนะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวได้ทั้งนั้นเลยค่ะ หน้าของชาวราศีมีน เพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะ แล้วก็ดาวเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยอ่ะก็อาจจะมองในมุมมองว่าญาติฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งญาติฝ่ายเราว่าญาติฝ่ายเขาก็ได้นะคะตรงนี้มันจะเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะสำหรับคู่รักครอบครัวส่วนคู่รักครอบครัวถ้าไม่ใช่มีเรื่องปัญหาช่วงนี้ใครจะเดินทางล่ะ ใครจะเดินทางเป็นการแก้ดาวได้นะก็ได้ค่ะหรือถ้าคุณจะต้องเดินทางหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณกำลังจะเริ่มกำลังจะเริ่มต้นกำลังจะบุกเบิกนะงานใหม่ๆงานทางเลือกใหม่ๆงานออนไลน์ต่างๆนานา ใครรับจ็อบ ใครทำงานพิเศษก็จะมีโอกาสนะคะใครอาชีพรับจ้างใครอาชีพฟรีแลนซ์ นะคะช่วงนี้ก็หมายถึงอะไรต้องหมั่นขยันติดต่อเจรจาลูกค้ามันก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีมีนด้วย นะคะส่วนสุขภาพร่างกายมานะคะ มีน อุ้ย ตรงนี้จะเน้นไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายและตรงนี้จะเป็นเน้นในเรื่องของ เรียกว่าการมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ปัญหาอุบัติเหตุได้ปัญหาการถูกโกงเงินได้การไปร่วมลงทุนเสี่ยงๆการลงทุนเสี่ยงๆอย่าประมาท นะคะตรงนี้มันจะเป็นการสูญเงินนะคะมันจะเป็นการสูญเงินค่ะ บางท่านลงไปแล้วโดนชักชวนนู่นนี่นั่นให้ลงเพิ่มให้ลงต่อ นะคะ อันนี้มันคือประเด็นละนะคะอันนี้คือเอาง่ายๆเลยนะ มองแบบความเป็นจริงอะนะคะตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วสังคมเราก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ ส่วนใดๆก็แล้วแต่มีนกำลังจะมีโอกาสงานทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะโอกาสบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐานไปเลยก็มีได้ไปทำงานทางไกลก็มีนะคะตรงนี้ แต่ถ้าจะย้ายแล้วก็ ครอบครัวของคุณน่ะคุณจะย้ายได้เหรอมันก็ย้ายไม่ได้คุณอาจจะมีโอกาสด้วยว่ามีอีกหนึ่งงานทางเลือกก็ได้นะคะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณมีความรู้มีความสามารถด้านอะไรล่ะคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆล่ะคุณก็ต้องพัฒนาตนเองอะนะคะอันนั้นก็เกิดขึ้นการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ศาสตร์บางอย่างยังได้เลยค่ะนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้เสมอ ชาวราศีมีนช่วงนี้จะมีธุรกรรมไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดก หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของอะไรการทำบ้านนะคะคู่รักครอบครัวเนี่ย การทำบ้านได้เคลียร์ทรัพย์สินได้การได้ที่ได้ทางแต่เรามีที่มีทางของเราเอ้ยเราอยากจะไปบุกเบิกอะไรที่ทางของเราล่ะมาทำให้มันเป็นผลประโยชน์เป็นแปลงเป็นเงินอย่างนั้นอ่ะโอกาสก็มาทั้งนั้นนะคะหรือเรามีที่มีทางที่อยู่ไกลมีบ้านที่อยู่ไกล เราอยากจะไปทำตรงนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่คนพักผ่อน หรือทำปล่อยให้เช่าอะไรอย่างนั้นก็ยังได้นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าตอนนี้คุณกำลังมองหาอยู่ก็ได้อารมณ์ประมาณนั้น ส่วน <coughs> สำหรับ คนที่มีปัญหาความรัก ระวังเรื่องจะเกิด ปัญหาจะเกิดการวิวาทะการไม่เข้าใจกัน การไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างเรื่องราวที่มันปกปิดต่อกัน นะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นความลับ ดาวราหูมาจากภพวินาศนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความลับเนี่ยมันจะถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณผู้กระทำหรือฝั่งเขาผู้กระทำ หรือคุณจะรู้สึกคุณไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างแล้วว่าคนของตัวเอง นะคะไปเขาเรียกว่าอะไรไปกิ๊กกัก หรืออารมณ์ประมาณว่า ไปหมายหยอกไก่กับใครสักคนหนึ่งหรืออารมณ์ประมาณว่าอยากจะไปคุยกับคนอื่นหรือไปเห็นแล้วล่ะว่าเขาไปมีคุยกับคนอื่นอะไรอย่างนั้นอ่ะระวังเรื่องมันจะเกิด และในบางท่านระวังการจบกันแบบปุบปับฉับพลันด้วยช่วงนี้ อย่าลืมว่าช่วงนี้มันมีจุดคลาดนะคะอย่าลืมว่าแบบนี้ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละเอาง่ายๆคือมีความลับ นะคะมีเรื่องราวของการไม่ซื่อสัตย์มีเรื่องของการลับหลัง มีเรื่องราวของการทิ้งปัญหามีเรื่องราวของการสร้างปัญหา นะคะซึ่งการสร้างปัญหาตรงนี้มันก็เกิดอะไรเกิดจากมีบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะคะโอเคหรือตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายชาวราศีมีนก็ได้นะที่คุณรู้สึกว่าไอ้ความรักตรงนี้มันแย่ หรือคุณรู้สึกว่าอยู่ดีอ่ะมันมีอะไรที่ทำให้คุณแบบว่า ไป เริ่มอยากจะไปเริ่มคุยกับคนอื่นอ่ะคุณก็ต้องระมัดระวังค่ะ นะคะความลับทุกอย่างมันจะปิดไม่มิดนะคะตรงนี้ มันจะมีเหตุการณ์เกิดเรื่องอะไรก็ได้ที่มันเกิดเรื่องแบบปุบปับแบบฉับพลัน ส่วนแบบว่าถ้าไม่ใช่เกิดเรื่องแบบนั้น คู่รักบางคู่ก็อาจจะหมายถึงมีปัญหาในเรื่องของอะไรเอ่ยสุขภาพร่างกายนะคะ หรืออยู่ดีๆใครที่คุยกับคนไกลอ่ะ หรืออยู่ดีๆไม่ใช่คุยกับคนไกลหรืออยู่ดีๆอารมณ์ประมาณว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตีตัวออกห่างต้องเดินทางไกลอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ได้หมดเรื่องมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะโอเค มีนค่ะฝั่งเขาค่ะ ไปแล้ว ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆว่าไปแล้วจริงๆ หลังจากที่เขารู้สึกว่าเขากับคุณทำไมมันเข้ากันไม่ค่อยได้หรือมันมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นการตัดสินใจค่อนข้างจะ ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็แน่วแน่ก็หมายถึงอะไรออกจะเป็นการตัดสินใจแบบเห็นแก่ตัวที่โดยไม่ปรึกษาหารืออะไรใดๆกับคุณเลย นะคะหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาหมดไฟหมดใจ ก็ได้เขากับคุณมันมีอะไรที่ไฟกันนะเรามองว่ามันมีอะไรที่มันเป็นเหตุเรื่องหรือบางครั้งบางคราวว่าเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กน้อยทำให้เป็นเรื่องใหญ่ ตรงเนี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เรื่องจากเล็กๆน้อยๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มันนะคะมันก็อาจจะกลายเป็นการตัดสินใจที่แบบว่าอ่ะต่างคนต่างไม่ยอมความกัน งั้นก็แยกทางกันก็แล้วกันมันจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นแบบนี้หรือ การแยกทางการตีตัวออกห่างก็อาจจะหมายถึงเขาก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะในเมื่อคนสองคนมันเข้ากันไม่ได้เนี่ยในเมื่อสองคนสองคนมันมีความเหนื่อยมันมีความพยายาม ต่างคนก็ต่างเดินต่างคนก็ต่างให้โอกาสชีวิตของตัวเอง นะคะหรือต่างคนต่างไปเริ่มต้น นั่นคือตัวเขาค่ะต่างคนต่างเริ่มต้นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แยกไหมแยกทางใครทางมันไหมทางน่าจะทางใครทางมันนะจะกลับมาแบบเดิมเหรอ มันอาจจะหมายถึงว่า ถ้าเขาอยากเขาจะกลับมาแบบเดิมมาว่าเขาตอนนี้เขาไม่คิดจะกลับ แต่ถ้าวันข้างหน้าต่างคนต่างไปแยกทางกันละต่างคนต่างเดินละอ่ะถ้าวันข้างหน้ายังมีบุญทำกรรมแต่งบุญวาสนาต่อกันก็ค่อยกลับมาคุยกันไหมอันนั้นก็ได้ค่ะนะคะถ้ามองในมุมมองแบบนี้นะ มาดูค่ะความเป็นไปของชาวมีนช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง มีน โอ้ คุณคาดหวังมากๆเลยว่าเขาจะมาเคลียร์ใจกับคุณน่ะ นะคะ แต่สิ่งที่คุณคาดหวังอะเรามองว่าคุณเริ่มลดระดับการคาดหวังแล้วนะ จากที่เคยคาดหวังว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาเคลียร์แต่ตอนนี้มันเริ่มมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันโหวงเหวง แล้วก็เชื่อว่าชาวราศีมีนช่วงนี้อกหักพักใจ หรือหมายถึงช่วงนี้คุณกำลัง อยู่ในช่วงของการที่ว่าพยายามสงบในเรื่องของจิตใจพยายามสงบในเรื่องของสติอารมณ์ว่า เราน่าจะสมควรแก่การปล่อยวางแล้วไหมเรายังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่หรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนบางท่านพยายามคุยกันอยู่ นะคะพยายามคุยพยายาม ทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมา รู้ทั้งรู้ว่ามันยาก หรือบางท่านอยู่ในช่วงของคนที่แบบว่า หวังอย่างเดียว หวังว่าเผื่อสักวันหนึ่ง นะคะ หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะรู้คำตอบในใจของเขาอย่างนั้นแน่ว่าเขาจะกลับมาหาคุณน่ะนะคะอะไรอย่างนั้นมันก็แต่บอกก่อนนะว่ามันยากนะคะตรงนี้มันยากมากๆความหวังของคุณเราบอกแล้วว่าคุณกำลังจะลดระดับความหวัง ส่วนในบางเคสก็จบกันค่ะเพราะมันเป็นการหมดใจจริงๆแล้วมันเป็นการทะเลาะกันมันเป็นเรื่องของการไฟกันมันเป็นเรื่องของอคติต่อกันแล้วมันเป็นเรื่องของการไม่ยอมความกัน นะคะตรงนี้การไม่ยอมความกันด้วย หรือคุณจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรจบก็จบ เรายังเริ่มใหม่ได้เสมอในเมื่อเขาอยากจะมีคนอื่น เราก็เลือกที่จะปล่อยดีกว่าไหมอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะแต่ปล่อยแบบทุกๆไหมอะนะคะปล่อยแบบทุกๆอะศักดิ์ศรีจ๋านะคะฉันไม่ยอมอะฉันไม่อ่อนข้อเธอไม่ง้อเหรอฉันก็ไม่ง้อเธออารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะบางท่านเนี่ยแค่รอเขามาง้ออะ แต่มันยากนะถ้ารอเขามาง้อ นะคะคุณจะยิ่งรู้สึกได้เลยล่ะว่ามันยิ่งเงียบ บางทีมันเป็นแค่การสื่อสารกันนิดเดียวเองอะ แล้วมันเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะแต่บางท่านก็บานปลายบางท่านก็ไปรับรู้อะสิ่งที่ไม่คิดไม่ สิ่งที่ไม่เกิดสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันน่ะนะคะมันจะเกิดขึ้น มาดูค่ะ คนที่มีปัญหาความรักช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังมากๆอะค่ะนะคะ มันมีจุดคาดด้วยอะ ฝั่งเขา ทางเลือกใหม่ ความหวังใหม่โอกาสใหม่ๆเขาอาจจะหวังว่าทางเลือกใหม่จะดูแลเอาใจใส่เขา support เขาได้ โดยเฉพาะใครที่แฟนเป็นผู้หญิง แน่นอนทางเลือกใหม่เขาคิดว่าคนใหม่ support เขาได้ค่ะ นะคะตรงนี้นะ หรือต่อให้แฟนคุณเป็นผู้ชายก็เถอะ ทั้งนี้ทั้งนั้น นะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วทางเลือกใหม่อาจจะมีเป็นคนที่โปรไฟล์ดีก็ได้หรือเขาอาจจะไปพัวพันติดพันใครบางคนคนมีตำหนิได้พ่อไม้แม่ไม้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะตรงนี้แต่บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นทางเลือกใหม่ นะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะ เชื่อเถอะค่ะสมัยเนี้ย ต่อให้สมัยนี้หรือสมัยหน้าหรือสมัยอดีต ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะ วันเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์เหล่านั้นมันหมดความเสน่หาต่อกันเขาเปลี่ยนแปลงได้เสมอค่ะนะคะนี่คือเขาฟ้องมาให้แบบนี้นะ โอเคเป็นการเปลี่ยนใจเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการห่างเพราะหมดไฟนะคะหรือเป็นการห่างเพราะเขามีทางเลือกเขามีทางเลือก นะคะเขามีทางเลือกว่าคนใหม่น่าจะมีอะไรที่ส่งเสริมกันเข้ากันได้ดีและที่สำคัญเขาอาจจะรู้สึกว่าคนใหม่สามารถอุปถัมภ์เขาได้ด้วยค่ะ นะคะ ทุกข์ เจ็บความรักที่มันเลื่อนลอยมากๆเลย แล้วก็ มองในอีกหนึ่งมุมมองชาวมินในบางท่านเคยดูแลเอาใจใส่เขาเคย support อุปถัมภ์เขาด้วยหรือเคยเปย์เขาด้วย นะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดมันไม่เหลืออะไรมันเจ็บนะคะตรงนี้มันเจ็บ สุดท้ายท้ายสุดถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาแบ่งใจแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องการตีตัวออกห่างอยู่แล้วค่ะ แล้วก็บางท่านก็เป็นการจบกันด้วย การตีตัวออกห่างบางท่าน ไม่ชัดเจนก็หมายถึงเขาก็ต้องกลับไปหาคนที่เป็นตัวจริงเสียงจริง แต่ต่อให้คุณชัดเจนก็หมายถึงเขาต้องการทางเลือกใหม่ที่คู่ควรกับเขาที่ส่งเสริมเขาได้ บทสรุปแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเทค่ะ เทแบบตั้งใจเท เทแบบความรู้สึกมันไม่สามารถหวนกลับมานะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ แล้วก็ในบางเคสจะมีในบางเคสที่เคยอยู่กินกันใช้ชีวิตร่วมกัน ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเคลียร์นิติกรรมนิตินัยด้วยนะคะเนี่ย มีในเรื่องของนิติกรรมมีในเรื่องของนิตินัยและบางเคสก็อาจจะหมายถึงมีการฟ้องร้อง คดีความฟ้องร้อง ชาวโสด เปลี่ยนแปลงตัวเอง บางท่านมองอนาคตตัวเองบางท่านจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ เพราะบางท่านจะมีเหตุในเรื่องของการ เปลี่ยนที่อยู่อาศัยได้เปลี่ยนงานได้ นะคะเปลี่ยนสายงานได้ ชาวโสดช่วงนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนมีตำหนิเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ให้ดูดีๆนะ ให้ดูดีๆเข้านั่นเองค่ะโปรไฟล์เขาอะ หรือ อารมณ์ประมาณว่า พูดคุยกันกับคุณมาจีบคุณทำให้คุณมีความหวังอย่างเงี้ย ก็ต้องเช็คโปรไฟล์กันดีๆค่ะ หรือบางท่านจะเป็นแบบนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ตัวเองจะมีจุดเปลี่ยนตัวเองจะเดินทางไกลตัวเองจะไปไกลๆนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้หรือคุณอยู่ไกลบ้านไกลเมืองคุณจะกลับมาอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของชีวิตรักเรื่องของการงานหรือบางท่านมีการติดต่องานทางไกลบางท่านมีการติดต่อพูดคุยกันผ่านออนไลน์ความรักมันจะมาในรูปแบบแบบนี้ นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ยังมองไม่เห็นความชัดเจนต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะความชัดเจนมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะความชัดเจนตรงนี้อาจจะหมายถึงอะไรหมายถึงความสำเร็จในเรื่องของความรักหมายถึงการลงตัวในเรื่องของความรักหมายถึงการตกลงปรงใจในเรื่องของความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะในช่วงนี้ ความรักทางเลือกใหม่มีโอกาสเสมอค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนของคุณ นะคนคนนี้อ่ะก็น่าจะใช้ต้องใช้ความพยายามเอาดีกว่า ถ้าอยากจะพิชิตใจคุณจริงๆอ่ะ ต้องใช้ความพยายามความชัดเจนด้วยหลายๆสิ่งหลายอย่างต้องชัดเจนหลายๆสิ่งหลายอย่างต้องไม่ปิดบัง นะคะ เพราะเรามองว่าบางครั้งบางคราวเขาอาจจะมีอะไรในใจ หรือมีอะไรที่ปกปิดปิดบังคุณหรือเปล่า หรืออารมณ์ประมาณว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เขาก็อยากจะเปิด เขาเรียกว่าไงอ่ะอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณอ่ะ แต่ทั้งนี้ คนคนนี้ให้ดูดีๆ นะคะว่าเขามีคนอื่นคุยหรือเปล่าแค่นั้นเองค่ะ ให้ชัดเจนค่ะต้องยังไงก็ต้องชัดเจนแต่ถ้าชัดเจนแล้ว เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสมากๆนะคะก็อาจจะมีโอกาสมากๆในการสานสัมพันธ์นะ แต่การชัดเจนตรงนี้บอกเลยค่ะว่ากว่าจะชัดเจนคือต้องใช้เวลา มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ จะมองในรูปแบบว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนโปรไฟล์พอสมควรแหละนะคะเท่าที่เห็น หรืออารมณ์ประมาณว่าคนที่เคยผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วก็ได้อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณได้นะคะแต่ณปัจจุบันเท่าที่เห็นเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างเดียว นะคะ ส่วน บางท่านก็ให้ดูดีๆ เดี๋ยวความรักที่เข้ามาช่วงนี้จังหวะช่วงนี้15วันนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าอ้าวมีคนมีเจ้าของเข้ามา แล้วก็บางท่าน จะได้เพื่อนเก่าจะได้คนรู้จักเก่าๆเข้ามาด้วยค่ะ นะคะส่วนบางท่านเนี่ยจะมองในมุมมองว่า ถ้าไม่ใช่เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่าง แต่ความแตกต่างตรงนี้สามารถไปกันได้ไหมก็น่าจะสามารถไปกันได้ นะคะหรือต้องบอกแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้มันเป็นไปเวลาล่ะไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนดูกันนะคะดูนิสัยใจคอกันดูว่าเข้ากันได้ไหมแต่ถ้าถามว่าคู่มาไหมบางท่านได้แฟนเลยนะคะ บางท่านได้แฟนเลยค่ะมีการคาดหวังว่าความรักครั้งเนี้ย นะคะมันจะมีหวังมันจะมีความสมหวังมันจะมีความสำเร็จ แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาหรือถ้าคุณอยากจะมีแฟน คุณไม่ต้องเปิดเผยอะไรมากค่ะตรงนี้ปกปิดปิดบังหน่อยก็ได้นะคะถ้าอยากจะให้ความรักเนี่ยมันไปตลอดรอดฝั่งหรือจะให้ความรักมันสมหวังอย่างเงี้ย ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีแบบ อยู่ในภพ12ของดวงเมืองอะนะคะแล้วในตำแหน่งปัตตานีเนี่ยเป็นอริกับดวงเมืองด้วยเพราะฉะนั้นเวลาคุณมีแฟนอะคุณไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ค่ะนะคะตรงนี้อันนั้นคือการแก้เคล็ด หรือบางท่านได้แฟนไกลไปเลยก็มีแต่ที่สำคัญอาจง่ายๆค่ะเอาตอนนี้แหละ15วันนี้คุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่ นะคะมีโอกาสแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ให้ดูกันไปนะคะใช้เวลาสานสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็อาจจะไปถึงอะไรไม่แน่ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักระยะยาวในปีหน้าได้นะคะ แล้วก็ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่อีโก้แรงด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ เป็นคนที่เป๊ะด้วยช่างเลือกด้วยอ่ะนะคะแต่ก็เรามองว่าก็น่าจะมีโอกาสแหละจริงๆในช่วง15วันนี้ มีนเวลามีรักเราไม่ต้องไปเปิดเผยให้ใครฟังมาก ดีที่สุด หรือความรัก เอาคนไกลเลยก็ได้ หรือบางท่านมีความรักอะนะคะมีพบรักเข้ามาต่อไปเนี้ย คืออะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนกับว่า มันเป็นการแก้นะมันเหมือนกับว่ารักทางไกลได้ไหมได้ รักที่แบบว่า ไม่ต้องมีอะไรที่มันตายตัวหรือมันมีอะไรที่แบบไม่ต้องมาเจอกัน24ชั่วโมงอะไรอย่างนั้นอะได้อยู่ ก็ได้ค่ะอันนั้นอะเป็นการแก้เพราะว่าบอกเลยมีนทุกคนด้วย ไม่ใช่มีทุกคนมีน ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่มีคอมเมนต์เข้ามาว่ามีนอาภัพรักแน่นอน3ราศีนะคะมี3ราศี3ราศีเนี่ยที่มีปัญหาความรัก ทุกท่านรู้คำตอบอยู่ในใจไม่ต้องพูดถึงนะคะตรงนี้ อาจจะมองในมุมมองว่าความรักครั้งใหม่ความสุขความสมหวังความสบายใจกำลังจะเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองใหม่ว่าตัวเองยังมีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักได้ นะคะตรงนี้ก็ฟ้องมาแบบนี้นะ โอเคแล้วบางท่านกำลังจะมีโอกาสมากๆเลยนะคะความรักกำลังเริ่มต้น ดอกรักกำลังผลิบานเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลาหน่อยนิดนึง นะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะนะคะโชคมาด้วยนะมีน คนโสด ก็เลยมองในมุมมองว่าพอความรักเข้ามานะคะทุกอย่างคุณอิ่มไปหมดทุกอย่างคุณอิ่มตัวไปหมดนะหมายถึงอะไรได้รักเข้ามาเมื่อไหร่ตัวเองมีความสุขในเรื่องของความรักเมื่อไหร่ตัวเองเรื่องอื่นตัวเองดีไปหมดด้วยอ่ะนะคะตรงนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ในช่วงนี้สำหรับชาวโสดส่วนคนมีปัญหาความรักต้องระมัดระวังมากๆเลยในช่วงนี้ นะคะก็น่าจะประมาณนี้คู่รักครอบครัวมีในเรื่องของธุรกรรม มีเรื่องของเอกสารมีเรื่องของบ้านมีเรื่องของทรัพย์สินเกิดขึ้นนะคะตรงนี้คู่รักครอบครัวเด่นในเรื่องของบ้านทรัพย์สิน นะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะแล้วก็เด่นในเรื่องของโชคด้วยนะคะดาวศุกร์สุภะบางท่านได้ของมีค่ามีราคา นะของทรัพย์สินใหญ่ๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าความรักขอให้ได้พบรักที่เจอเป็นเนื้อคู่สักทีนะ คะของชาวราศีมีนหลายท่านผิดหวังความรักมาแล้วถึงเวลาเขาก็ทำการเปลี่ยนแปลงไม่มีใครทำการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของคุณทำการเปลี่ยนแปลง นะคะให้คุณกลับมาเข้าที่เข้าทางให้พบเจอคนที่ใช่สำหรับคุณขอให้ทุกท่านมีความสุขขอบคุณมากๆ FC ที่ติดตามกันนะคะไม่ว่า FC เดิมหรือ FC ใหม่ก็ตาม FC ส่งกำลังใจแล้วก็ FC ที่อุปถัมภ์ช่องด้วย สนับสนุนช่องด้วยกดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะคะต่างๆนานาก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสมปรารถนาคิดอะไรโชคอะไรต้องมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ